โอเค นอกจากโครงการนี้แล้วค่ะคุณหมอมีโครงการอื่นๆที่คล้ายๆกันบ้างคะอิงเคยได้ยินมีโครงการ ลมหายใจ ไร้พรมแดน
ครับจริงๆคือโครงการต่อเนื่องกันตรงนี้เป็นโครงการเดียวกันนะครับแต่คำว่าไร้พรมแดนก็คือเราส่งคนไข้คนหนึ่งข้ามประเทศ นะครับเขาไม่ได้ขอเรามานะ แต่คนไข้ประเทศลาวเนี่ย มาเจ็บป่วยแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเราเขาส่งข้าม จากลาวมาสู่อุบลนะครับทางด่านช่องเม็ก เด็กคนนี้ชื่อลิลลี่ครับแล้วเขาก็นอนอยู่โรงพยาบาลหมอ3 ปี ไวรัสขึ้นสมองสมองเขาอักเสบโดนทำลายไป 90% สมองเขาไม่ทำงานเขาไม่หายใจ เขาก็อยู่ในเครื่องช่วยหายใจ3 ปี มีอยู่วันคือแม่เขาก็ดูแลตลอดเป็นชาวลาวที่อยู่ในชนบทของลาวอีกทีหนึ่งนะครับไกลมากบ้านเขาอยู่ในชนบท แล้วก็แม่ของเขามาถามว่าคุณหมออยากพาลูกกลับบ้าน เขาก็มีความฝันเห็นคุณหมอช่วยคนไทยเยอะคนลาวมีสิทธิ์ไหมเขาถามในเชิงประมาณเนี้ยเขาอยากพาลูกเขากลับบ้าน ด้วยความเป็นแม่น่ะก็ถามมาแบบตรงๆแบบนั้นทั้งที่เขาไม่รู้ว่าบริบทของประเทศลาว ทั้งแขวงเลยน่ะ ยังไม่มีเครื่องช่วยหายใจเลย
ค่ะ
แล้วก็ในโรงพยาบาลใหญ่ๆของเราเขาก็ยังไม่มี ICU ที่จะรองรับคนไข้ที่แบบใช้เครื่องช่วยหายใจเลยแต่แม่น่ะมีความฝันว่าจะพาลูกตัวเองกลับบ้านบ้านนอกของตัวเองที่อยู่ไกลมากจากเมืองใหญ่ด้วย แต่สิ่งที่เขาพูดมาถ้าเราฟังแบบผ่านๆเนี่ย ก็บอกอู้เป็นไปไม่ได้แม่ผ่านฝันเพ้อไปหรือเปล่าเพ้อฝันไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเรามามองดีๆเนี่ย คือถ้าเราเป็น humanize จริงๆเราก็จะมองว่านี่คือจิตวิญญาณของแม่คนหนึ่งเนาะ ถ้าเราผ่านไปมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเราฟังแล้วเราได้ยินแล้วเราตั้งใจฟังเราก็จะรู้ว่า แล้วสิ่งที่เขาพูดมันมีความเป็นไปได้ไหม หมอจะชอบใช้แบบนี้อยู่เสมอในชีวิตประจำวัน ถ้ามองว่าเรายังไม่เคยมีเครื่องช่วยหายใจเลยโรงพยาบาลใหญ่มากๆยังไม่มีเลยคุณแม่บางอาจจะเอาลูกกลับไปบ้านตัวเองเหรอ มันก็คงจะจบ แต่เรามองว่าเอ๊ะสิ่งที่แม่พูดเป็นไปได้หรือเปล่านะเข้ามาจุดประกาย เรานะ มันเป็นสิ่งท้าทายมากเลยนะถ้าเราพาลูกของเขากลับไปบ้านได้ เราก็พอมีองค์ความรู้ตรงทางประเทศไทยอยู่และลาวบริบทของเขาทำได้ไหมนะครับ จุดนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการ ตั้งเป้าว่าเราจะส่งเขากลับบ้านได้อย่างไร ครับยากมากครับเพียงแค่ติดต่อกับแค่ผ่านด่านนี่ก็ยากแล้ว เข้าไปทำงานที่ลาวต้องผ่านการอนุมัติของผู้นำลาวก็ยากแล้ว ยากอีกมากที่สุดก็คือแพทย์ที่อยู่ที่นั่นทั้งหมดบอกว่ายังไม่มีองค์ความรู้นี้เลย เพราะเราต้องช่วยแพทย์ต้องเอาแพทย์ไปช่วยเขานะครับเขาเจ็บป่วยแล้วใครจะดูแลเขาแพทย์บอกว่ายังไม่เคยทำเลยคุณหมอทั้ง4แขวงเลยสารวันเซกองอัตตปือจำปาสัก4แขวง บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะส่งเขากลับบ้าน
ค่ะ
หมอก็เริ่มทีละเปาะแบบนี้เหมือนกันหมอใช้ repeated experience ใช้บทเรียนที่เราได้เรียนมาแล้วเข้าไปถึงแต่ละจุดไปคุยกับด่านไปทำความเข้าใจกับด่าน ไปทำความเข้าใจกับผู้นำทางการเมืองของเขาและผู้นำทางด้านสาธารณสุขของเขา และก็ไปคุยกับคุณหมอของเขา
ค่ะ
เขาไม่มีความรู้เราก็เอาความรู้ไปให้เขาเราไปอบรมวิชาการ เราไปถึงบ้านของลิลลี่บ้านของคนไข้ ไปบอกเล่าเรื่องราวให้กับญาติของเขาไปดูบ้านของเขาว่าเขาสามารถกลับมาอยู่บ้านได้จริงไหมพร้อมไหมปลอดภัยไหม
ค่ะ
นี่คือองค์ความรู้ทั้งหมด ของการนำไปสู่จุดสำเร็จท้ายที่สุดแล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถส่งเขาได้เราเตรียมเวลาตรงนี้8เดือน8 เดือนครับเกือบปีหนึ่งในการวิ่งเข้าออกประเทศลาวหลายรอบมาก และลาวก็ส่งหมอเขามาเรียนรู้กับเรามาดูงานกับเราออกไปดูคนไข้ของประเทศไทยที่นอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
จริงๆเราเรียนบนความรัก มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนอยากจะเห็นลิลลี่กลับบ้านกลายเป็นความตื่นเต้นจากครั้งแรกที่เขาบอกว่า say no ไม่สามารถทำได้
ค่ะ
แล้วทุกคนก็กลับมาบอกว่า ลิลลี่คือใครกันอยากจะเห็นลิลลี่อยากจะทำงานอยากจะช่วยลิลลี่อยากจะให้ลิลลี่กลับมาบ้านทั้งที่โรงพยาบาลของเขาเองยังไม่มีเครื่องช่วยหายใจเลยแต่อยากจะพาลิลลี่กลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้านโนนแดงใต้นู่นน่ะหมู่ที่3เมืองสุขุมาแขวงจำปาสักนั่นคือบ้านของลิลลี่ครับ
อืม
ท้ายที่สุดลิลลี่ก็ได้กลับบ้านครับได้กลับบ้านเลยเป็นเคสแรก มันก็กลายเป็นว่าลมหายใจไร้พรมแดน เพราะการละครั้งหนึ่งมีผู้นำของลาวเนี่ยถามหมอว่า คุณหมอ เด็กในประเทศลาวอะ ยากจนไม่มีจะกินครบ32ประการเดินวิ่งอยู่ทุกวันเนี่ย เสื้อผ้าก็อาจจะไม่มีบ้านช่องก็ไม่ได้ดี ยังขาดอะไรอยู่เยอะเหตุใดคุณหมอจะมาช่วยเด็กที่ไม่มีอนาคต เงินตั้ง 400,000 ของคุณหมอเนี่ยเท่ากับ100 ล้านกีบเนี่ยของประเทศลาวเนี่ย เอามาช่วยเด็กกลุ่มนี้ไม่ดีกว่าหรือ ก็เป็นคำถามที่หมออึ้งอยู่เหมือนกันในช่วงแรก หมอก็ตอบว่าโอเคประเทศเราอะ กันด้วยแม่น้ำโขงกันด้วยภูเขาเลยแยกว่าไทยกับลาวแต่จริงๆอะลมหายใจของเรามันไร้พรมแดน มันเลยเป็นที่ไปที่มา คำพูดเนี้ยทำให้ผู้นำลาวตัดสินใจให้เราเข้าออกประเทศมาทำงานได้โดยอิสระ ให้เราทำงานได้อย่างภาคภูมิและให้ความช่วยเหลือกับเรามาตลอด ด้วยคำพูดนี้เราจึงตั้งชื่อโครงการนี้ว่า ลมหายใจไร้พรมแดน นะครับจุดเริ่มต้นคือลิลลี่ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือแม่ของเขา ที่แสดงความรักลูกโดยบริสุทธิ์ใจ ด้วยความไร้เดียงสาบอกว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านท้ายที่สุดแล้วเขาก็จุดประกายให้ทีมของหมอเองเนี่ย ได้เริ่มต้นเดินทางเพื่อไปต่อลมหายใจไร้พรมแดน เราก็กลายเป็นลิลลี่ก็กลายเป็นคนแรกของประเทศลาวที่มีการใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้าน และก็เป็นคนแรกของประเทศไทย ที่มีการใช้เครื่องช่วยหายใจข้ามไปต่างประเทศและมีเครือข่ายชัดเจนครับ
ค่ะ